นะเราพูดให้ฟังเข้ากันได้โดยธาตุ แต่ธาตุเรานี่นี่เราจะเอาธาตุพ่อเราใช้ เราเพียรพยายามที่จะนี่ให้เชื่อมกับธาตุพ่อของเราคือสมณะโคดมพุทธเจ้าเราไม่มีคำว่าสะทกสะท้านใดๆพ่อเลิศพ่อประเสริฐในสามแดนโลกธาตุลูกก็จะต้องเลิศประเสริฐในสามแดนโลกธาตุเหมือนพ่อนี่ลูกพ่ออย่างสมบูรณ์บรรบูรณ์เข้าใจหรือยังตายขนาดนี้เดี๋ยวนี้เราไม่ได้สะทกสะท้านนะ เพราะเราบริสุทธิ์แล้วในศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธินั่นวันนี้เป็นวันมหามงคล ถือว่าเป็นวันที่ชาวพุทธทั่วโลกได้รวมตัวกันในวัดวาอารามต่างๆน้อยบ้างมากบ้างตามสติกำลังปัญญาของพวกเราเหล่าชาวพุทธ ที่มีความศรัทธาในครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้เพราะเข้ากันได้โดยธาตุเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย เรื่องนรกเรื่องสวรรค์นี่เราเห็นตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่น เข้าใจหรือยังไม่ใช่ว่านี้เรามุกไอ้พูดปดมดเทศหรือว่าเอาคำแปลกปลอมมาเทศนี่แต่สิ่งไหนที่แปลกปลอมมาเทศหายมันอะไรเทศแล้วมันไม่มีประโยชน์กับโลกกับสงสารไม่มีประโยชน์กับพุทธศาสนาไม่มีประโยชน์กับพระเถรเองที่เทศหายมันอะไรนั่นสิ่งไหนที่เทศแล้วเป็นประโยชน์กับโลกกับสงสาร มีไอ้ทำให้สัตว์โลกหรือทำให้พระเถรเนเจบาสุกามีสติกำลังปัญญาพึงเทศ ไม่ใช่ว่าเทศแล้วก็เพื่อต้องการได้จากการความสรรเสริญเยินยอเทศทำไม ต้องการเหรอแล้วบวชมานี่ไม่ละกิเลสหรือแล้วบวชมาเพื่อสั่งสมกองกิเลสหรือไม่มีในพระรูปนี้ เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายพระครูอาจารย์นะจะทำอะไรเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายจะพูดถึงเข้ากันได้โดยธาตุแต่ธาตุเรานี่เป็นธาตุและเป็นเลือดของพ่อล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์คือเลือดของพุทธเจ้าธาตุของพุทธเจ้าพ่อเรายังไงลูกต้องอย่างนั้นนั่นเสมอต้นเสมอไปไม่มีคำว่าด่างพร้อยพอสลายเป็นสลายตายสลบสลายสามหนปางตายนับไม่ถ้วนเพื่อต้องการตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณ เฮ้เรานี้สลบสลาย ประมาณไม่ได้ปางตายก็ประมาณไม่ได้ตามป่าตามเขารูปเดียวเพื่อปรารถนาอรหัตผลกาพ่อผู้เลิศในใจโลกธาตุนั่นธาตุไม่สามารถที่จะสิ้นกิเลสได้ขอตายซะนั่นจะไปหาพ่ออยู่ที่เมืองพระนิพพานนู่น